احساسات۔ (تھائی زبان)
อารมณ์ ภาษาไทย
خوشی۔
ความสุข
دکھ۔
ความเศร้า
امید۔
หวัง
اضطراب۔
ความวิตกกังวล
ہمدردی۔
ความร่วมรู้สึก
ہمت۔
ความกล้าหาญ
شبہ۔
สงสัย
غصہ۔
ความโกรธ
اداسی۔
ภาวะซึมเศร้า
شرم۔
ความอัปยศ
سکون۔
ความสงบ
شرمیلاپن۔
ความขี้อาย
بوریت۔
ความเบื่อหน่าย
خوف۔
ความกลัว
مایوسی۔
ความผิดหวัง
تقصیر۔
ความรู้สึกผิด
حسد۔
ความหึงหวง
نفرت۔
ความเกลียด
شغف۔
ความหลงใหล
تجسس۔
ความอยากรู้อยากเห็น
हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา